ครับหัวหน้าครับเดี๋ยวต่อไปก็เอาใจคนมีครอบครัวหน่อยครับ
ครับมาว่ามาเลยครับ
อยากทราบว่าการลาคลอดบุตรเนี่ยครับหรือว่าช่วยภรรยาคลอดบุตรเนี่ยครับมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
สำหรับอย่างที่บอกนะครับว่าการรบหรือว่าการทำงานที่มีประสิทธิภาพต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเกิดขึ้นจากสถาบันครอบครัวก่อนซึ่ง ทางสถาบันครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถาบันเริ่มต้นในการที่จะเป็นขวัญเป็นกำลังใจที่จะทำให้กำลังพลของเรา ในการที่จะตอบแทนประเทศหรือว่าปฏิบัติภารกิจเกิดภารกิจและผลสัมฤทธิ์ที่สูงสุด
ครับ
อย่างเช่นกรณีที่กำลังพล ที่เป็นทหารหญิงนะครับหรือว่าพนักงานการหรือลูกจ้างส่วนต่างๆนะครับเขาก็จะมีสิทธิ์ลาเนี่ยครับได้
ครับ ครับ
90 วันนะครับ
อืมอันนี้
ไม่ทำการนะวันปกติ
อ๋อวันปกติใช่ไหมครับ
ลาได้ 90 วันทำการจะลานะครับจะลาก่อนหรือหลังคลอดก็ได้ โดยที่ว่าผู้มีอำนาจในการลาเนี่ยก็คือระดับผู้บังคับกรมนะครับ
อืม ครับ
ระดับผู้บังคับการกรมมีอำนาจในการอนุมัติลาคลอดบุตร สำหรับครอบกำลังพลที่อย่างเช่น ลาในกรณี นั่นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ครับเพราะว่าพยานรักเขาจะ
<chuckles> ใช่ครับ
มี พยานรักยืนยันอยู่ก็
ครับ
สามารถลาได้โดยที่ว่าถ้าสมมุติว่า กำลังพลของเราเนี่ย มี อายุครรภ์เกิน90วันไปแล้วก็ทางกองทัพบกก็สามารถที่จะอนุญาตให้ใส่ไปชุดคลุมท้องได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ กรณีอย่างเช่นคลอดเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คุณพ่อที่มีความห่วงใยลูกนะครับ
ครับ
ก็สามารถขอผู้บัญชาระดับผู้บังคับกองพันเนี่ยในการที่จะลาช่วยเหลือภรรยาคลอดบุตรได้โดยที่กำหนดการลาเนี่ยจะลาอยู่ที่ไม่เกิน15วันทำการ
อ๋อ 15 วันทำการ
วันทำการอย่างเช่น 15วันทำการอย่างนับอย่างไรอย่างเช่นว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนับเป็นวันทำการเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่นับนะครับก็จะนับอีกทีจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะไม่นับแล้วก็จะนับอีกจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยครับนับเป็นวันทำการกรณีเสาร์อาทิตย์ก็จะถือว่ายกผลประโยชน์ให้จำเลยก็จะนับหลักๆเฉพาะ
ครับ อืม
วันที่เป็นวันทำการเท่านั้น
อื
ก็จะแยกนะครับถ้าเป็นการลาคลอดก็จะเป็นลาอย่างเช่น90วันนะครับ 90วันปกติไม่ว่าจะค่อมทั้งหัวจะเป็นช่วงก่อนหรือหลังคลอดก็ได้
ม ครับ ครับ
ส่วนลาช่วยเหลือภรรยาคลอดบุตรเนี่ยก็จะลาได้ ไม่เกิน15วันทำการครับ
15วันทำการ แล้วถ้าสมมุติมันมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ในช่วงสัปดาห์นั้นด้วยล่ะครับ